ถึงบอกว่าเจ็บน้อยกว่า แต่ตอนนั้นรู้สึกแบบจะตายอะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนโดนรถทับอะเจ็บเจ็บโคตรๆเจ็บแบบชีวิตนี้ขอไม่ผ่าอะไรอีกแล้ว ตอนแรกเราก็ลังเลว่าจะผ่าแบบนี้หรือว่าผ่าเปิดดี คืออันเนี้ยผ่าไส้เลื่อนเขาผ่าตรงไหน แล้วก็พักฟื้นกี่วันนะคะ ตอนแรกที่ตรวจเจออะจะผ่าเลยนะ แต่ว่ามีเพื่อนแนะนำให้ไปปรึกษาหมอก่อน ก็ถามคุณหมอที่ consult คนแรกว่าผ่าตรงไหนยังไงพักฟื้นกี่วัน ก็คือหมอบอกว่าเป็นการผ่าแบบเปิดนะ พักฟื้นแค่สองคืน อันนี้เป็นสะดือ ตรงนี้เป็นขาหนีบ ก็คือเขาจะผ่าเปิด พอดีเราเป็นข้างซ้ายนะ เขาก็จะผ่าตรงนี้ แผลไม่เกินสามเซน ทีนี้เอาจริงอะเราก็รับได้ที่จะมีแผลสามเซนอยู่ในมุมอับจุดลับที่จะไม่มีใครมองเห็น มันมีอีก option ก็คือการผ่าสองกล้อง เราไป consult มาประมาณอีก สองสาม โรงพยาบาลนะ เทคนิคคุณหมอแต่ละที่ก็จะแตกต่างกัน ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีแบบไหนถูกแบบไหนผิดนะคะ แล้วแต่ว่าเทคนิคของหมออะ อีกที่หนึ่งเขาบอกว่าผ่าตรงสะดือที่หนึ่งเป็นรูกล้อง แล้วก็ผ่าใต้สะดืออีกสองที่ เป็นที่ใส่อุปกรณ์ เป็นมือจับของกล้องหมอ มือซ้ายมือขวา ก็จะเป็นสามแผล แต่ว่าแผลมันจะไม่เกินจุดละเซน แต่ตรงสองกล้องอาจจะอาจจะสองเซน แล้วคุณหมออีกที่หนึ่งก็บอกว่าผ่าตรงสะดือแผลเซนครึ่งถึงสองเซน แล้วก็ผ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาอีกอย่างละไม่เกินเซน ซึ่งหมอที่เราเลือกผ่าก็คือผ่าเทคนิคนี้นะคะ ทีเนี้ยตอนแรกเราก็ลังเลว่าจะผ่าแบบนี้หรือว่าผ่าเปิดดี คืออันเนี้ยถึงแผลมันจะเล็กกว่าเซนหนึ่งก็จริง แต่ว่ามันมีตั้งสามแผลใช่ปะ แต่ถ้าเราผ่าตรงเนี้ยมันเป็นมุมอับด้วย มันไม่มีคนเห็นไง แต่แผลมันแบบ สองสาม เซน แผลเล็กกว่า ข้อดีคือแผลมันจะหายได้เร็วกว่า เจ็บน้อยกว่า เขาว่างี้นะ คือเขาบอกว่าเจ็บน้อยกว่า แต่จากประสบการณ์ของเราที่ไปผ่ามา คือถึงบอกว่าเจ็บน้อยกว่า แต่ตอนนั้นรู้สึกแบบจะตายอะ รู้สึกเหมือนแบบเหมือนโดนรถทับอะ เจ็บ เจ็บโคตรๆ เจ็บแบบชีวิตนี้ขอไม่ผ่าอะไรอีกแล้ว เป็นการผ่าครั้งแรกของเราด้วยนะ แล้วก็ตอนแรกตรงเนี้ย คุณหมอคนแรกที่เราไป consult อะ เขาบอกว่าแผล สองสาม เซนใช่ปะ แต่เราลองไป consult กับอีกที่หนึ่งดู เขาบอกว่าถ้าผ่าเปิดอะ มันแผลมันน่าจะมีโอกาสเป็น หกเจ็ด เซนนะ เพราะว่ามันแผลที่เดียวแล้วมันต้องทำหัตถการตรงนี้ เราก็เลยเริ่มกลัวแหละ ก็เลยแบบ เออ ถ้าแผลมันจะใหญ่มากแต่ถึงเป็นมุมอับ ก็ไม่เอาดีกว่า แล้วมีโอกาสหายช้าด้วย แล้วก็เจ็บด้วย ก็เลยเลือกทำตรงนี้นะคะ แต่ราคาก็แรงกว่าแบบเกือบสองเท่าเลยนะ แต่ปัจจุบันคนรู้จักก็บอกว่ามันประมาณผ่านไปสัก หกเจ็ด เดือนอะ คนอื่นก็แบบไม่คิดว่ามันเป็นแผลผ่าแล้วนะ เพราะว่ามันก็เหมือนแบบเหมือนเป็นรอยขีดอะ คนก็เพื่อนก็นึกว่าเป็นรอยสะดืออะไรเงี้ยนะ ตรงเนี้ย ตรงสะดือที่มันแบบใหญ่ที่สุด แล้วก็สรุปเวลาพักฟื้นถ้าผ่าสองกล้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน ไม่รวมคืนก่อนผ่านะ หมายถึงว่าคืนที่พักฟื้นอะแค่หนึ่งคืน ก็คือคืนแรกไปนอนตื่นเช้ามาผ่า แล้วก็พักอีกหนึ่งคืนแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ถ้าผ่าแบบเปิดอะ มินิมัมอย่างน้อยๆต้องนอนพักฟื้นสองคืน แล้วก็ดูอาการ คือถ้าเราแบบดูแววไม่ดีติดเชื้อหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ต้องอยู่โรงพยาบาลต่อไปอีกนะคะ ขอโทษที่ตอบช้านะคะ ช่วงนี้งานยุ่ง ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเรื่องผู้หญิงเป็นไส้เลื่อนเยอะขนาดนี้ แบบพอโพสต์คลิปลงไปแล้วก็แบบเออมีคนที่มีอาการคล้ายๆเราเยอะอยู่ หลังๆมาเนี้ยตั้งแต่ผ่ามา Loogmoo ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ หันมาทาน probiotic ไฟเบอร์อะไรเงี้ยเยอะขึ้น พยายามทานผักทานผลไม้ แล้ว Loogmoo ก็เลือกทาน probiotic ที่เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เขาจะช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ลดอาการท้องเสียท้องผูกและเสริมภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการป้องกันและบรรเทาอาการต่างๆ เช่นลำไส้อักเสบภูมิแพ้อะไรอย่างนี้ด้วย นี่แล้วอันนี้ Loogmoo ก็สั่งตัวนี้มาลองนะคะ เป็นนาโมพรามจินโดชา probiotic รสเลมอนนะคะ มีเบอร์รี่เจ็ดชนิดเลย คือสาวกสายชาเนี่ยห้ามพลาด คือมันแบบอร่อยนะ วิธีทานก็ง่ายมากนะคะ ผสมในน้ำเย็น ชงดื่มง่ายๆเลย รับประทานวันละสองซองได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ ทานผักเยอะๆกันนะ